เช้านี้ที่ก็ไม่เช้าเท่าไหร่ เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าของเกาหลีเก้าโมงเช้าของประเทศไทย
เก้า
วันนี้เราจะพาน้องมินโฮไปเที่ยวคิจิคาเฟ่ หลังจากที่เราไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันมานานมาก และคาเฟ่นี้ก็ไม่ได้มาประมาณหนึ่งปีแล้ว ทุกคนพอมาถึงลูกเราถึงกับฝันเฟ่ที่น้องมินโฮมาประจำก็คือปิดตัวลง
คาสลาย
คาเฟ่นี้เปิดตั้งแต่น้องมินโฮเกิดประมาณเก้าปีแล้วก็ไม่คิดเลยนะคะว่ามันจะร้างแบบนี้
เรา
และไม่คิดเลยว่ามันจะปิดตัวลงได้ลูกค้าที่นี่คือเยอะมากจริงๆ
และ พอ
แต่การแข่งขันของประเทศเกาหลีก็คือสูงสนามเด็กเล่นหรือคิดจิคาเฟ่ก็เปิดกันแบบหลากหลายเล่นมากมาย
มาก มีของ
มี jumping มีสไลด์ สไลเดอร์ ขนาดสถานที่นี้เดินทางสะดวกสบายยังไม่รอดเลยทุกไปมาๆก็จะเล่าถึงเศรษฐกิจเกาหลีให้ฟังอยู่เกาหลีมาเก้าปีไม่เคยเห็นร้านค้าหรือร้านขายของต่างๆปิดตัวลงเห็นแบบนี้แล้วก็ใจหายเลยทุกคนจะใช้ชีวิตยังไงในเกาหลี
ไปคน ว่า พอ เรา
อย่าว่าแต่เขตกิมโปเลยดงแดมุนหรืออีแทวอนก็ปิดตัวลงระนาว
ยัน
โอเคจะไม่ดราม่าแล้วเราก็เดินมาที่สวนสวนสาธารณะตรงนี้มีชื่อว่าจุงอังคงวอน
กัน
เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงของกิม แนะนำว่าถ้าเกิดจะมาชมวิวต้องมาตอนประมาณหกโมงเย็นจะมีเรือให้นั่งแบบชมวิวเรือตามแม่น้ำที่ทอดยาวได้ประมาณหนึ่งและน้องมินโฮเขาก็เต้นตามเพลงที่เป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์นะคะเขาก็มาเต้นสาธารณะตรงนี้ไม่ว่าจะมาตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน
โป พอมันเป็นต้นไป ล่อง กิโลเมตร ก็มีน้อง สวนด้วย
ก็คืออากาศดีและมีเด็กๆเยอะมากเกาหลีเขาก็ดูมีความสุขเนาะถึงเศรษฐกิจมันจะแย่แค่ไหน
คือบรรยากาศ คน
เราก็เห็นเขาออกมาเดินสวนสาธารณะกันเยอะเป็นเพราะว่าสวนสาธารณะมันไม่ได้ใช้เงิน
อาจแยะ
ก็แค่มาเดินเล่นแล้วมาชมวิวมาดูน้ำพุมาดูเขานั่งเรือ มีกิจกรรมร้องเล่นเต้นนั่งแคมปิ้งสถานที่สวยๆแบบนี้ก็เพราะคนเกาหลีเขาจ่ายภาษีที่มากรัฐบาลเขาสามารถนำภาษีนั้นมาทำให้ประชาชนเขามีความและมันเป็นสิ่งที่สมควรที่ประชาชนจะได้รับอย่างยิ่ง
ที่มี และโข สุข เต้นดิ แม่ก็บอกให้แต่ลูกเต้นไป
มักมักเดะ อั่น สี่แยกเกาหลี มันกว้าง มันกว้าง